ตัวอย่างที่หกนะคือผมอินทิเกรต อะไร สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวกหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง dx ประเด็นคือ ถามง่ายๆก่อนเป็น เศษส่วนแท้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเรื่องแยกตัวประกอบค่อยว่ากันดูก่อนกำลังเป็นไงเท่ากันเท่ากันไม่ใช่นะเว้ยต้องหาร แต่มันหารนิดเดียวไม่มีปัญหา คุณต้องเอาไปหารมันอ่ะมันไม่ใช่เศษส่วนแท้ผมหารมาก่อนเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน x กำลังสามนะ บวก ศูนย์ x กำลังสอง บวก ศูนย์ x บวกหนึ่งเนี่ยมันหารได้ครั้งหนึ่งอะแหละ หารด้วย x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง ทำไงเป็นเลขสามก็แค่คูณสามแค่นั้นเอง แล้วคุณก็สามไล่คูณให้หมด สาม เอ็กซ์ กำลังสามลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสามอ่ะลบกัน ลบการระวังเรื่องเครื่องหมายตัดไปดิตัก อันนี้ลบเป็นบวกนะผมจะได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง นี่ก็ลบ สาม เอ็กซ์ หนึ่งบวกสามบวกสี่ นี่เสร็จแล้วคุณทำอะไรไม่ได้แล้วตัวเนี้ย หลักการมีแค่นี้ พอมีแค่นี้เสร็จไอ้ตัวนี้นะผมก็สามารถเขียนได้เลยว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวกหนึ่งเนี่ยส่วนด้วย x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับ เท่ากับอะไร ก็คูณหารได้สามใช่ไหมบวกกับ นี่ตัวเศษ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ ส่วนด้วยลากมา x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง ทีนี้ไอตัวนี้อินทิเกรตง่ายไอตัวนี้คุณต้องทำเป็นเศษส่วนย่อยแล้วคุณต้องแยกตัวประกอบอีกผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณไม่จำเป็นต้องหารสังเคราะห์ก็ได้ในบางครั้งถ้าคุณมองออกจริงๆนะ จาก อืมเนี่ย x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งผมจะใช้วิธีคือคล้ายๆกับ grouping grouping คือนี่คุณสามารถแยกได้แล้วมันจะคล้ายกันผมดึงแยกเป็นสองส่วนตึ๊กตึ๊ก ดึง x กำลังสองออกไปจะเหลืออะไร x ลบหนึ่ง ตัวหลังก็แค่ใส่วงเล็บไป x ลบหนึ่ง และสังเกตว่านี่ x ลบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคุณก็ดึงออกไปอีกดิ เป็น x ลบหนึ่งเนี่ยคูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่งเพราะว่าหน้าตัวนี้เป็นหนึ่งนี่คือตัวเดียวกัน เสร็จแล้วนะผมก็ขอลากมานี่เลย ซึ่งไอตัวนี้มันเท่ากับเท่าไหร่ผมคุณกำลัง integrate ผมวงเล็บเปิดไปหารเสร็จคุณได้แค่สาม บวกกับ ไอชุดนี้ต้องเขียนเหมือนเดิม สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ ส่วนเมื่อกี้ผมเพิ่งแยกตัวประกอบง่ายๆมา x ลบหนึ่งคูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่ง อ่า dx เปลี่ยนวงเล็บก่อน อืม แล้วก็เอ่ออะไรจะได้ ผมขอ เอามาแค่ตัวนี้ อันนี้ integrate ง่ายอันนี้คุณต้องแยกเศษส่วนย่อย สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่เนี่ยส่วนด้วยอะไร x ลบหนึ่งนะแล้วก็ x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ ไอ้นี่ปกติ a ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ไอ้นี่คือกำลังสองที่แยกไม่ได้จะเป็นอะไร bx บวก c ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง เอาชุดนี้คูณตลอดเกิดอะไรขึ้น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่เท่ากับ a คุณก็ตัดไป x กำลังสองบวกหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น bx บวก c ตัดตักก็เหลือแค่ x ลบหนึ่ง ข้อนี้แนะนำก็คือจริงๆคุณแทนค่าได้ตัวหนึ่งคือหนึ่ง ที่เหลือจะเป็นเทียบสัมประสิทธิ์ ผมขอตัวหนึ่งก็เอา x เท่ากับหนึ่งเกิดอะไรขึ้นแทนหนึ่งไปหมดเลยนะสามนะ ลบสาม ศูนย์นะเหลือแค่ สี่ หนึ่งไอตัวนี้ศูนย์ผมไม่พูดถึงเลย หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งก็คือ สอง เอ นั่นแหละ อย่างน้อยคุณได้ a มาตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย พออันนี้คือผมแทนค่าหามา นี่คือแทนค่า เชิงเส้น คุณแทนค่าไปแล้วคุณได้ a มาแล้วอ่าต่อไปผมจะต้องใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์เพราะถ้าแทนค่าเพิ่มมันจะลำบาก ผมใส่ไปก่อนเลย สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่นะเท่ากับ x กำลังสองมีอะไรบ้างดูตัวแปร ax กำลังสองมี a มาแล้วตัวหนึ่ง นี่อ่ะ bx กันนะอันนี้ก็คูณกับ x บวก b มาแล้วตัวหนึ่งหมดละ หมดในตัว x กำลังสองแล้วตัว x เดียว x เดียวมีอะไรบ้าง พจน์แรกไม่มี a เฉยๆ ตัวนี้อะไร bx คูณลบหนึ่งนะเป็นลบ b x ผมเขียนข้างหน้าแล้ว บวก c x กันนะก็คือบวก c นี่คือหมดละ ต่อไปตัวไม่มีอะไรเลย a คูณหนึ่งเห็นได้ได้ a นี่อะไร ลบ c โอ้โหเสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีละ นี่อะไร หมดละเนี่ยได้ลบ c คุณก็แยกมาดิเนี่ยแสดงว่าพจน์ที่เทียบกำลังสองอะไรหน้ากำลังสองเป็นเลขสามคุณจะได้ a บวก b เนี่ย เท่ากับสามเห็นนะตัวนี้ ตัวต่อไปคืออะไรลบ b บวก c เท่ากับเท่าไหร่ลบสาม ตัวต่อไปคืออะไร a ลบ c เท่ากับสี่ คุณได้ a มาแล้วเนี่ยเอามาใช้ได้เลย a เท่ากับสองนะเนี่ย สองบวก b เท่ากับสาม b เดียวคือ หนึ่ง ไอตัวนี้ไม่มี a ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะรอเช็คคำตอบเอา a คืออะไรสอง ลบ c เท่ากับสี่ เออสลับเลยแล้วกัน อ่าลบ c เท่ากับสอง c เดียวคือ ลบสองได้มาแล้ว คุณลองเช็คตรงนี้ดูคุณได้ b มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือตัวคำตอบนะเพราะว่าคุณได้ a มาตั้งแต่แรกแล้ว ลบ b อ่าลบหนึ่งบวก ด้วยลบสองอ่ะเท่ากับลบสามถูกไหมถูกต้องแสดงว่าคำตอบที่คุณหามา ใช้ได้ เดี๋ยวผมลบกระดานแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเริ่มอินทิเกรตละ ทีนี้ผมลบแล้วก็เขียนสรุปนะสิ่งที่คุณได้จะมี a เท่ากับสอง b เท่ากับหนึ่ง c เท่ากับลบสอง คุณกำลังอินทิเกรตตัวนี้ผมเขียนใหม่ เท่ากับอินทิเกรตเปิดวงเล็บมามีสามมาแล้ว บวกด้วย a ส่วน x ลบหนึ่ง a คือ สองส่วนด้วย x ลบหนึ่ง บวกด้วย มันจะเป็นละ bx บวก c bx ก็คือ x เดียวหนึ่ง หนึ่ง x บวก c c คือลบสองก็ใส่ลบสองไปส่วนด้วยอะไร x กำลังสองบวกหนึ่งอ่าแล้วก็ dx ก่อนที่จะกระจายก่อนที่จะกระจายอินทิเกรตผมสังเกตก่อนนะไอตัวเนี้ยเออมันต้องกระจายแล้วก็สามารถอินทิเกรตได้อยู่ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น arctan ให้ดูดีๆด้วยเดี๋ยวคุณจะเห็นภาพ สามบวกด้วยสองส่วน x ลบหนึ่งบวกด้วย x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งลบด้วย สองส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง dx ทีเนี้ยกระจายอินทิเกรตได้แล้วและกำหนด u ผมกระจายอินทิเกรตสาม dx นะ บวกอินทิเกรตอ่ะสองดึงออกมาก็ได้หนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง d x ลบหนึ่งก็ส่วนด้วยหนึ่งก็ไม่มีปัญหา บวกอินทิเกรต x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง diff ก็ต้องให้ตัวล่างเป็น u ก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่ง diff ได้ สอง x อ่าเนี่ยแหละตัดนะ เดี๋ยวค่อยดึงหนึ่งส่วนสองออกไป ลบ สองอินทิเกรตหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง dx อันนี้ก็จะเป็น arctan ไป โอเคอินทิเกรตแล้วเนี่ยดูสวยงามอะไร สาม x บวกสอง log หนึ่งส่วน u du นะ log absolute x ลบหนึ่ง บวกเห็นนะสองยังเหลือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วน u du เช่นกัน log absolute จริงๆไอ้ตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะดูก็รู้เป็นบวกเสมออยู่แล้ว แต่ไหนๆแล้วอ่ะเผื่อปรมาจารย์คุณว่าก็ใส่ไป ลบ อันนี้ชัดเจน a กำลังสองเป็นหนึ่ง สองอะไร arctan x เฉยๆเพราะว่า x ส่วนหนึ่งบวก c เสร็จแล้วตัวอย่างที่หก